เอาแล้วครับ สวัสดีนี่คือ Demon ครับ ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับObscure part ที่เท่าไหร่แล้ววะ4 Obscure part ที่ 4 แล้วครับ มา หลังจากที่เราไปหานางพยาบาลมา แล้วเราก็ได้อะไรมาวะ นี่ฮะ แผนที่ก็คือเราต้องไปทางนั้น อะไรเนี่ย M V the วู้ช่างมันอ่านไม่ออก อะไรเนี่ย part นี้เล่นเล่นเล่นกันยาวๆเลยหรือเปล่า ดีไหม ไม่รู้อะถ้ามีอารมณ์ cast ก็ cast ยาวๆเลย แต่ถ้าแบบอารมณ์บูดๆอย่างเงี้ย แบบมันยังไงอะมันจะ cast ได้ไม่ค่อยสนุก เอาละครับ ผมจะไปทางไหนดีวะ ทางนี้ ทางนี้ถูกแล้ว ไปไปไปเย่ทางนี้แหละ มีตัวอะไรเปล่า อย่านะเว้ย อย่านะ ไม่มีนะ ไม่มีเราก็ไปซะ ไอ้ตรงนี้มันพลิกล็อกได้นะ ปึ๊บ จอร์จแม่งทำซะกูตกใจเลย เอาล่ะครับ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย nothing more in อ๋อ ได้ first aid โอ้โห เยี่ยม เอาล่ะครับ เรามาทางนี้ นี่มันลานจอดรถนี่หว่า นี่ ให้เราไปทางนั้นก่อน เพื่อให้เราลงไปห้องใต้ดิน เราลงไปห้องใต้ดินแล้ว แน่ แล้วก็จะได้ไปหาเคนนี่ อะไรวะเนี่ย The only live อ๋อ มันบอกว่าถ้าฉันจะออกจากโรงเรียนนี้ ก็ต่อเมื่อจบ ก็ต่อเมื่ออะไรวะ จบไอ้เรื่องบ้าๆเนี้ย ประมาณเนี้ย ไม่รู้ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ แล้วนี่อะไรเนี่ย อัมแมป เราได้แมปมา แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ เทป sticky tape อะ แล้วเราก็ได้แผ่น CD ROM เอาไว้ write ลง burning ROM ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ burning Nero burning ROM ฮะ
This is unreal.
เฮ้ย มันเหลือเชื่อเลยอะ หรือเปล่า unreal แปลว่า เอ้ย ไม่จริงนะ ประมาณ นี้
Based on these, Freeman should be much older. He hasn't aged a bit.
อะไรวะ โอ้ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า เราเข้ามาในนี้แล้ว เอาเรามาทางนี้ก่อนดีกว่า มีตัวอะไรเปล่า
It's too quiet in here.
ที่นี่มันเงียบ
Let's stay together.
ที่สุดเลย เออ นะมีของเปล่าน่าอะไร sticky tape เอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยมี3อันแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยวแน่ฮันแน่โอ้โหแอบไม่เนียนเลยนะจ๊ะ มาขอเก็บหน่อย เราได้ first aid มาโอ้โห5อันแล้วอะ แม่สบายแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะ เดี๋ยวจอชมีของมา
I'm positive there's still something left.
น่านมีของอยู่ด้วยแถวนี้โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ขาดแคลนแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน แถวนี้มีของไหมไม่มี มาดูตรงชั้นกลางก่อนเฮ้ยนี่มันอะไรอะ อะไร อ๋อไอแผ่นอะไรวะ ที่เขาไว้ฉายหนังอะ เอามาทำไมวะ ช่างมันเปิดไว้ก่อน เอาไอตรงนี้เข้าได้ อะไรเนี่ย
What is it?
นี่มันอะไรอะ
It's not working.
เป็นแท่งไม้อะ เอาล่ะ
Testing 1 2 1 2 3.
เทส1 2 1 2 3ไม่มีเสียง เสียงไม่เข้า เอาไอ้จอร์จ โอ้พระเจ้าจอร์จ มึงขวางทางกูอยู่เรื่อยเลยจอร์จ ไหนไหนมีตัวอะไรเปล่า อย่านะเว้ย เห็นกระสุนอยู่ ฮันแน่โอ้โหได้กระสุนโอ้โห48เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีของป่ะ
There's nothing left for us here.
ไม่เหลืออะไรละไป อะไรอ่ะ อะไรวะ มากูจะเปิดปิดเล่นทำไมวะเนี่ยไปไปไป
I'm sure I can pick this.
มันพลิกได้ อ๋อ ว่า พลิกเรียบร้อยทีนี้เราก็เข้าไป ฮึบมีตัวอะไรไหมไม่มีนะไม่มีเราก็ อะไรเนี่ย ความช็อตกัน กี่นัดแล้วโอ้โห37กระสุนภาคนี้หาง่ายมากเอา เรามาห้องนี้ก่อนห้องนี้ล็อกห้องนี้พลิกได้เราก็เข้ามาเราก็เข้าไปห้องนั้นกัน ห้องอะไรของมันวะ มีให้พลิกถึง2จุดเลย เยี่ยม อะไรอ่ะอ๋อที่เดิม โอ้ ไปเรากลับไปก่อน รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีบันไดให้เราขึ้นไปชั้น2อยู่นะ เดี๋ยวนะ นี่ชั้นตรงนี้ให้เราขึ้นไปชั้น2มีของเปล่า
There's nothing left for us here.
ไม่เหลือของอะไรแล้ว อะไรวะ ของ ยังไม่จุใจเลยอยากเก็บอีกอะ มีตัวอะไรเปล่าโอ้โหโอ้โห อือหืออือหืออือหือ แม่งเข้ามาได้ไงเดี๋ยว reload reload อันแน่ไป ตัวอะไรป่ะ ไม่มีแล้วนะอะไรเนี่ย กระสุน action shotgun โอ้โห40กว่านัดแล้วเนี่ยจะเยอะกว่าปืนพกแล้วเนี่ย โอ้ยช่วงหลังๆนี่คงต้องใช้กันเยอะ อะไรวะเนี่ย The Film Projector I can feel นี่เดี๋ยว ไอ้นี่เปล่า real film เนี่ย เป็นภาพของตัวอ่อนปีศาจเหรอ นี่คือใครอะ น่าจะเป็นหนูทดลองของมันอะ ไอ้นี่ใครวะด็อกเตอร์ อ๋อไอ้นี่เหรอเป็น อ๋อมันฉีดยาเข้าตัวเอง แล้วไงอะ แล้วมานั่งตรงนี้ แล้วไง โอ้โหย ยังกระสวมหน้ากาก หน้าเหมือนอะไรวะ The Lord of the Ring อะใช่ปะ แวนคองกา อะไรประมาณนี้ <laughs> ไปเถอะ นี่เข้ามาแค่นี้เหรอ ก็ยังดีถือว่าได้กระสุนนิดนึง ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะประมาณนี้ ไปทีนี้เราก็ออกไปก่อน ไป ไปรีบวิ่งลงไปเลยรีบวิ่งเลย จอร์จตามมา เฮ้ยเอ้ยตกใจหมด เสียงรถเข็นนะ ทำไมเสียงเพลงมันหลอนจังอะ เราเข้ามาในห้องนี้กัน ขี้เกียจเดินอ้อม เอาละครับ ฮั่นแน่ I can't move now เหรอ อะไรอ่ะ
It's deep down there.
ลงมาแล้ว ตรงนี้ฮะตรงนี้มันต้องใช้ไม้กั้นอ่ะ ถ้าไม่ใช้ไม้กั้นมันจะ อะไรมันจะมีมันจะตายอ่ะไม่งั้นตัวเราจะตายไม่รู้ตัวไหนนะ แบบอะไรอะ มันไม่รู้อ่ะว่าถ้าไม่กั้นแล้วมันจะเป็นไงแต่กั้นไว้ก่อนแล้วกันเพราะในบทสรุปมันบอกมาอย่างเงี้ย ไปเราก็ขึ้นมาข้างบน เจออะไร เย็ดขี้หนอนฝัง อ๋อเป็นผีผู้หญิงอะ ดูเหมือนจะกลายร่างแล้ว มันเอามือบังกระสุนอยู่
Oh,
ยิง
that is gnarly.
เฮ้ยหนอนหนอนหนอน เราเข้าไปใกล้ๆนั่นพอมันตกยิงยิง เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆให้มันตบ พอตบมันพอตบเราไม่โดนเราก็รีบออกมา เฮ้ยเราก็รีบยิงซะ นั่นยิงนั่นแหละ เอา เก็บน้ำ เข้าไปใกล้ๆยิงนั่นแหละ ยิง ไป reload reload สองสองเร่งไฟเร่งไฟ ไม่เป็นไรวะ นั่นแหละ ยิง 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 ไม่ตายอีก แม่งอึดจังวะ reload ก่อน เอาดิ ตบนั่นแหละยิง ยิง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเอามือบังไว้อยู่ reload reload โอ้โหกระสุนลดเลย ยิง
My God!
ตายยัง
What in the world?
มันตายแล้วจอร์ดกระสุนไม่ต้อง reload หรอกมึงอะ เอา ทีนี้เราก็ลงไปข้างล่างฮะ จะเห็นว่าไอ้ลิฟต์มันอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะมีบันไดให้เราลงไปอยู่ แต่เพื่อนแม่งก็มาทำไมแม่งไม่มาทีเดียวกัน4คนเลยวะแม่งอันตรายใช่ไหม เอาลิฟต์ ล่วงแล้ว เย็ด มีใครตายปะ
Oh no! I can't believe it!
เอา
Shannon's dead!
เอา อะไรอ่ะชนอนตาย ไม่ใช่ดิเอาไม้กั้นไว้แล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว แป๊บหนึ่งขอกลับไปเล่นใหม่อีกทีนึงดิ ก็อุตส่าห์เอาไม้กั้นแล้วอ่ะ เอาแล้วครับผมกลับมาอีกทีนะไอที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าไม้เนี่ยถ้าเราไม่ได้กั้นอ่ะมันก็ไม่เราก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าไอประตูลิฟต์อ่ะมันจะปิดทำให้เราลงไปไม่ได้ นี่ฮะ เราต้องหมุนไอ้นี่ก่อน นี่ให้นี่มันล็อกลิฟต์ไว้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นแบบ เนี่ยล็อกไอ้ตรงนี้ไว้ไง แค่นี้เราก็ลงไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อกี้ลืมปิด ลืมล็อกไว้ไงก็เลยตาย หรือเปล่าวะไม่แน่ใจถึงล็อกไว้มันก็ร่วงอยู่ดีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีใครตายแล้ว
Oh no! Now I'm stuck here!
โอ้โหมึงพูดโอโนทีกูตกใจหมด นึกว่าสเตนมันตาย เก็บของให้หมด เดี๋ยวมีไฟฉาย นั่น ล่ะทีนี้เราก็ save ฮะ
I took care of it.
หลังจากเรา save เสร็จ ก็ ตัด part แค่นี้แหละ เอาไว้ต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ